สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่น้องพอสนะครับเนี่ยวันนี้เรามี case study หรือเคสที่จัดค่อนข้างยากมากนะครับ มา แนะนำนะครับมา present เนาะวันนี้น้องพอสมารับรถ Toyota Altis นะครับผมนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ 19 ปี
อายุ 19 ปี ไม่ได้โกหกใช่ไหมครับ <laughs> ยังไม่ถึง 20 นะครับ อันนี้ซื้อคนเดียวใช่ไหมครับ มีคุณแม่ค้ำด้วยถูกไหมครับซื้อคนเดียวไม่ได้ซื้อร่วมเนาะแต่มีคุณแม่ค้ำนะใช้เงินออกรถไปเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 29,000ครับ
29,000 บาทนะครับ สามารถเป็นเจ้าของ Toyota Altis นะครับตัวนี้ได้นะครับ แล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงครับ
ผ่าน Facebook ครับ
รู้จักผ่าน Facebook นะครับผมนะครับ แล้วเป็นยังไงเข้ามาแล้วที่นี่ช่วยเหลือเรื่องไฟแนนซ์ดีไหม
ดีมากครับ
ประทับใจอะไรตรงไหนบ้างครับ การบริการหรือว่าอะไรบ้าง
ทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลย นี่มาจากไหนครับถามที่
มาจากร้อยเอ็ดครับ
มาจาก101ด้วยนะครับผมนะLA 101 <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเค
จบบริการดีๆมีแต่เพิ่มไม่มีหมดอย่ามัวแต่อ้ำอึ้งหรือนึกลำพึงเชียวมาแค่ก้าว